สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ คลิปนี้เป็นการสอนการประมวลผลภาพถ่ายจากอากาศยานไร้คนขับ โดยใช้โปรแกรม AGISOFT METASHAPE ค่ะ โดยในตอนแรกนะคะ เราจะมารู้จักกับการสำรวจก่อนค่ะ การสำรวจด้วยภาพถ่ายนะคะ เป็นศาสตร์การรังวัดเพื่อให้ได้ตำแหน่งพิกัดของวัตถุต่างๆ จากการแปลข้อมูลจากภาพถ่ายที่เก็บลักษณะทางกายภาพของวัตถุนั้นๆ การสำรวจด้วยภาพถ่ายสามารถนำมาประยุกต์ใช้กับงานแผนที่ได้เป็นอย่างดี อีกทั้งยังสามารถประยุกต์ใช้กับงานทางด้านวิศวกรรมโยธา และด้านอื่น ๆ ได้อย่างกว้างขวาง โดยที่ในปัจจุบันนั้นเทคโนโลยีด้านการถ่ายภาพและคอมพิวเตอร์มีความก้าวหน้าเป็นอย่างมาก ควบคู่กับเทคโนโลยีการรังวัดด้วยระบบดาวเทียม ส่งผลให้ขีดความสามารถในการผลิตและการประมวลผลข้อมูลภาพถ่ายได้อย่างรวดเร็ว และตรงตามความต้องการการใช้งาน การรังวัดบนภาพถ่ายทางอากาศ เป็นการรังวัดเพื่อให้ได้ตำแหน่งและสะดวกในการแปลความหมายของภาพ ผลลัพธ์ของการรังวัดประเภทนี้ ส่วนใหญ่จะถูกใช้ในการผลิตแผนที่ภาพถ่ายดัดแก้เชิงดิ่ง ซึ่งโดยทั่วไปจะเรียกในวงการวิชาชีพว่า แผนที่ภาพถ่ายออโต้ค่ะ การรังวัดด้วยภาพถ่ายจากอากาศยานไร้คนขับ เป็นการใช้อากาศยานไร้คนขับ หรืออีกชื่อหนึ่งนิยมเรียกว่าโดรน โดยเป็นการประสานแนวคิดของการสำรวจด้วยภาพถ่ายทางอากาศ และการสำรวจด้วยภาพถ่ายระยะใกล้ เข้ามาใช้ในกระบวนการรังวัด การใช้อากาศยานไร้คนขับในการสำรวจด้วยภาพถ่าย สามารถประยุกต์ใช้ได้เป็นอย่างดีทั้งงานผลิตแผนที่ภาพถ่ายทางอากาศ และงานสร้างแบบจำลอง3มิติของอาคาร หรือวัตถุต่างๆ ค่ะ แผนที่ภาพถ่ายออโต้นะคะ เป็นแผนที่ภาพถ่ายที่มีการดัดแก้ภาพถ่าย ที่ปกติจะมีการฉายแบบศูนย์ทิวทัศน์ ซึ่งทำให้เกิดความคลาดเคลื่อนทางตำแหน่งบนภาพถ่าย ให้เป็นการฉายภาพแบบตกฉากกับพื้นผิว ผ่านกระบวนการปรับแก้แบบออโต้ซึ่งมีการปรับแก้ความคลาดเคลื่อน เนื่องจากความสูงต่ำของภูมิประเทศ โดยได้มีการจัดตำแหน่งของภาพถ่ายของวัตถุต่างๆ บนภาพ ให้อยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้อง ทั้งในกระบวนการดัดแก้ภาพถ่ายนั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องใช้แบบจำลองความสูงเข้ามาเป็นองค์ประกอบในการดัดแก้ด้วยค่ะ ต่อไปเป็นการประมวลผลในโปรแกรม AGISOFT METASHAPE นะคะ โดยในขั้นตอนแรกค่ะ เราจะนำภาพถ่ายทางอากาศที่ได้ถ่ายไว้นะคะ เข้ามาค่ะ โดยไปที่ Workspace ค่ะ จากนั้นคลิกขวาเพื่อ Add ช้างค่ะ และจากนั้นคลิกขวาที่ช้างอีกครั้งนะคะ และเลือก Add และ Add Photo ค่ะ โดยเราจะเลือกภาพทั้งหมดในไฟล์นะคะ เมื่อได้แล้วจากนั้นกด Open ค่ะ ภาพทั้งหมดที่ได้จะมีทั้งหมด 69 ภาพ ออกมาในลักษณะดังภาพเลยค่ะ ต่อไปเราจะทำการเรียงภาพค่ะ โดยไปที่ Workflow และเลือก Align Photo ค่ะ จากนั้นเราจะเลือกความถูกต้องเป็น Low และกดโอเคค่ะ จากนั้นรอการประมวลผลสักครู่ค่ะ และเมื่อเราทำการเรียงภาพออกมาแล้วนะคะ ก็จะได้ในลักษณะนี้ค่ะ เราสามารถปรับมุมมองได้ว่าเราจะมองในลักษณะแบบไหน และจะสังเกตได้ว่านะคะ ภาพที่ออกมาจะออกมาในลักษณะของจุดเล็กๆต่อกันค่ะ และต่อไปเราจะทำการเปลี่ยนค่าพิกัดค่ะ โดยไปที่แถบ Reference นะคะ และเลือกที่ Convert ค่ะ ในช่อง Coordinate System จะทำการเลือกเป็น WGS 84 โซน 47 ค่ะ จากนั้นกดโอเคได้เลยค่ะ และเมื่อเราทำการเปลี่ยนค่าพิกัดแล้ว เราจะได้ในลักษณะดังภาพค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะนำค่าพิกัดของ GCP ที่เราได้ทำการตั้งเป้าล่วงหน้าไว้เข้ามาค่ะ โดยไปที่ Import Reference และเลือก GCP 3011 ในโฟลเดอร์ที่เก็บไว้เข้ามาค่ะ ในส่วนของ Delimiter เราจะเลือก Comma ค่ะ และในส่วนของ Start Import at Row เราจะเลือกเป็น 2 ค่ะ จากนั้นกดโอเค และกด Yes to all ค่ะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะได้ GCP เข้ามาดังภาพเลยค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการทำฟิลเตอร์ภาพค่ะ เพื่อตรวจสอบว่าภาพของแต่ละจุดมีทั้งหมดกี่ภาพ โดยเราจะคลิกที่หมายเลข 1 และคลิกขวาค่ะ จากนั้นเลือก Filter Photo by Marker ค่ะ จากนั้นทำการดับเบิลคลิกที่ภาพนะคะ และจะปรากฏจุดที่ 1 ขึ้นมาค่ะ และให้เราทำการขยับหมุดให้ตรงกับเป้าล่วงหน้าที่ได้ทำการวางไว้ในเอกสารประกอบค่ะ เมื่อเราทำการขยับหมุดนะคะ สังเกตได้ว่าธงจะเปลี่ยนจากสีขาวเป็นสีเขียวค่ะ เมื่อเราทำการขยับหมุดในจุดที่ 1 หมดแล้วนะคะ ต่อไปให้เราดูในจุดที่ 2 ค่ะ โดยคลิกที่หมายเลข 2 และคลิกขวานะคะ จากนั้นเลือก Photo by Marker ค่ะ เรียบร้อยแล้วดับเบิลคลิกที่ภาพนะคะ จะปรากฏจุดที่ 2 ขึ้นมาค่ะ และให้เราทำการขยับหมุดให้ตรงกับเป้าล่วงหน้าที่ได้ทำการวางไว้ในเอกสารประกอบค่ะ เช่นเดียวกับในจุดที่ 1 ค่ะ เมื่อจุดที่ 2 เรียบร้อยแล้ว ต่อไปในจุดที่ 3 นะคะ ให้เราทำเหมือนเดิมเลยค่ะ โดยคลิกที่หมายเลข 3 และคลิกขวา จากนั้นเลือก Filter Photo by Marker และดับเบิลคลิกที่ภาพจะปรากฏจุดที่ 3 ขึ้นมา จากนั้นให้เราทำการขยับหมุดให้ตรงกับเป้าล่วงหน้าที่ได้ทำการวางไว้ เช่นเดียวกับจุดที่ผ่านมาค่ะ เมื่อจุดที่ 3 เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปในจุดที่ 4 ให้เราทำเหมือนเดิมเลยค่ะ โดยคลิกที่หมายเลข 4 และคลิกขวา จากนั้นเลือก Filter Photo by Marker ดับเบิลคลิกที่ภาพและจะปรากฏจุดที่ 4 ขึ้นมาค่ะ ให้เราทำการขยับหมุดให้ตรงกับเป้าล่วงหน้าที่ได้ทำการวางไว้ เช่นเดียวกับจุดที่ 1 2 และ 3 ค่ะ เมื่อจุดที่ 4 เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราทำจุดต่อไปค่ะ คือจุดที่ 5 โดยทำการขยับหมุดให้ตรงกับเป้าล่วงหน้าที่ได้ทำการวางไว้ในเอกสารประกอบ เช่นเดียวกับจุดที่ผ่านมาค่ะ และทำจุดต่อไปเรื่อยๆ คือจุดที่ 6 จุดที่ 7 จุดที่ 8 จุดที่ 9 และ 10 ตามลำดับค่ะ ซึ่งทำการขยับหมุดให้ตรงกับเป้าล่วงหน้าที่ได้ทำการวางไว้ จนครบทั้งหมด 10 จุดค่ะ เมื่อเราทำการตรวจสอบจุด GCP เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ไปที่ Tool และเลือก Optimize Camera Alignment ค่ะ จากนั้นทำการเลือกพารามิเตอร์ที่เราต้องการนะคะ จากนั้นกดโอเคค่ะ เมื่อจบการตรวจสอบและ Optimize เรียบร้อยแล้วนะคะ กระบวนการต่อไปเป็นการ Build Dense Cloud ค่ะ โดยไปที่ Workflow และเลือก Build Dense Cloud ค่ะ จากนั้นเลือกความละเอียดของจุดภาพเป็น Low และกดโอเคค่ะ เมื่อทำการประมวลผลเสร็จแล้วนะคะ ให้ดูที่แถบ Workspace ค่ะ และดับเบิลคลิกที่ Dense Cloud เพื่อดูค่ะ Dense Cloud ที่เราเลือกเป็นแบบ Low จะออกมาในลักษณะดังภาพค่ะ จะเห็นได้ว่ามีต้นไม้พืชพันธุ์ต่างๆนะคะ แล้วก็พื้นที่ราบ ถนน รวมไปถึงพื้นดินค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะทำการ Build Mask ค่ะ เป็นการคำนวณพื้นที่ผิวของภาพนะคะ โดยไปที่ Workflow ค่ะ และเลือก Build Mask ทำการเลือกแบบ Low และกดโอเคค่ะ และทำการดับเบิลคลิกเพื่อดูค่ะ จะได้ออกมาในลักษณะดังภาพนะคะ กระบวนการต่อไปเป็นการสร้างเนื้อภาพค่ะ หรือที่เรียกว่า Build Texture โดยไปที่ Workflow และเลือก Build Texture ค่ะ จากนั้นกดโอเคและรอการประมวลผลค่ะ เมื่อทำการประมวลผล Build Texture เสร็จแล้วนะคะ จะเห็นได้ว่าเราจะได้ภาพที่ดีขึ้นมากกว่าตอนทำ Build Mask ค่ะ เนื่องจากการทำ Build Texture หรือว่าการสร้างเนื้อภาพนั้น คือการนำพื้นสีของภาพมาใส่ในโมเดลทำให้ภาพมีสีสันที่สวยขึ้น และก็ยังมีความละเอียดมากขึ้นค่ะ กระบวนการต่อไปนะคะ เป็นการสร้าง Build Type Model ค่ะ โดยไปที่ Workflow และเลือก Build Type Model จากนั้นเลือกแบบ Low ค่ะ และกดโอเคค่ะ หากเราไม่ได้ทำการเซฟไฟล์ไว้ก่อนหน้านี้นะคะ ซึ่งเราต้องทำการเซฟไฟล์ไว้ก่อนค่ะ โดยไปที่ไฟล์ และเลือก Save As ทำการเลือกโฟลเดอร์ที่จัดเก็บและตั้งชื่อไฟล์ จากนั้นจึงกด Save ค่ะ จึงจะสามารถทำการสร้าง Build Type Model ได้ค่ะ เมื่อประมวลผล Build Type Model เสร็จแล้วนะคะ ให้ดับเบิลคลิกเพื่อดูและจะได้ลักษณะดังภาพค่ะ และต่อไปนะคะเป็นการสร้าง DEM ค่ะ โดยไปที่ Workflow จากนั้นเลือก Build DEM และทำการกำหนดค่าพิกัดเป็น WGS 84 โซน 47 ค่ะ จากนั้นจึงกดโอเคค่ะ และเราจะได้ DEM ออกมาแล้วนะคะ DEM ที่ได้จะออกมาในลักษณะนี้ค่ะ โดยสามารถปิดค่ากล้องได้โดยคลิกที่รูปกล้องได้เลยค่ะ และกระบวนการต่อไปนะคะ เป็นการสร้างภาพ ortho ค่ะ ซึ่งภาพ ortho เป็นภาพตั้งฉากที่มีความละเอียดสูง และมีความถูกต้องเชิงตำแหน่งที่สูงค่ะ โดยไปที่ Workflow และเลือก Build Ortho Mosaic เช็คค่าพิกัดนะคะ และกดโอเคได้เลยค่ะ และการประมวลผลภาพ ortho เสร็จแล้วค่ะ โดยภาพ ortho ที่ได้ออกมาจะมีลักษณะดังภาพค่ะ โดยในภาพนั้นจะเห็นได้ว่าสามารถเห็นพื้นที่ต่างๆ ได้อย่างชัดเจน พื้นดิน ถนน ลักษณะของต้นไม้ จะมีความชัดเจนมากขึ้นค่ะ เมื่อประมวลผลทั้งหมดเสร็จแล้วจึงทำการเซฟเอาไว้ค่ะ และการประมวลผลในครั้งนี้นะคะทำการ Export ภาพ DEM และภาพ ortho ไปเปิดใน ArcScene ค่ะ โดยไปที่ไฟล์และเลือก Export DEM เลือก Export สกุลไฟล์ TIFF ค่ะ จากนั้นทำการเลือกที่จัดเก็บและตั้งชื่อค่ะ ส่วนภาพ ortho ก็เช่นเดียวกันนะคะ ไปที่ไฟล์ เลือก Export Ortho เลือกสกุลไฟล์ TIFF ทำการเลือกที่จัดเก็บและตั้งชื่อค่ะ จากนั้นนะคะเราจึงนำไฟล์ภาพ DEM และภาพ ortho ไปเปิดใน ArcScene ค่ะ เพื่อดูมุมมองแบบ 3 มิติ ในการประมวลผลครั้งนี้นะคะ เป็นการประมวลผลแบบ Low ค่ะ ท่านผู้ชมสามารถเปลี่ยนเป็นการประมวลผลแบบ High หรือ Medium ได้ และทำการเปรียบเทียบภาพได้ค่ะ ว่าภาพนั้นมีลักษณะแตกต่างกันอย่างไร การประมวลผลภาพถ่ายจากอากาศยานไร้คนขับ โดยใช้โปรแกรม AGISOFT METASHAPE ในครั้งนี้ เราได้ทำการนำเข้าภาพถ่ายทางอากาศทั้งหมด 69 ภาพ และทำการจัดเรียงภาพ จากนั้นจึงทำการเปลี่ยนค่าพิกัด และทำการนำค่าพิกัดของ GCP ที่เราได้ทำการตั้งเป้าล่วงหน้าไว้เข้ามา และทำการทำฟิลเตอร์ภาพ เพื่อตรวจสอบว่าภาพของแต่ละจุดนั้นมีทั้งหมดกี่ภาพค่ะ โดยเราได้ทำการตรวจสอบทั้งหมด 10 จุด โดยการขยับหมุดในแต่ละจุดให้ตรงกับเป้าล่วงหน้าค่ะ และมีการทำการ Build Cloud ทำการ Build Mask เพื่อเป็นการคำนวณพื้นที่ผิวของภาพค่ะ รวมไปถึงการทำ Build Texture หรือการสร้างเนื้อภาพ การสร้าง Build Type Model การสร้าง DEM และการสร้างภาพ Ortho ค่ะ ซึ่งภาพที่ได้จะได้เห็นพื้นที่ต่างๆ อย่างชัดเจนค่ะ